ฮ่าย ไม่รู้จะไปเที่ยวทางไหนดี ที่เราจะปีนกำแพงเล่นดีนะ เฮ้ เอ๊ะ ขึ้นกำแพงดีกว่า ฮึบฮึบฮึบอ่า อ่ะตัวก็อ้วนตัวก็หนัก กินทุกวันอ้วนทุกวัน เริ่มปีนกำแพงยากละ ฮะ หนีเที่ยวไปข้างบ้านดีกว่า ไอ้เพื่อนบ้านเรามีอะไรบ้างอืม ฮะ วินี่อะไรเนี่ยอ่ะกินแปลกๆฮึบ ฮึบฮึบ อืมเห็นมีอะไร อ่ะ เจอทุกอย่างดมทุกอย่าง อือฮึ มันกับใบไม้ เดี๋ยวสอหายไปไหนหมด เอ๊ะ เออไม่มีอะไร ว่าจะหาจับไดโนเสาร์สักหน่อย สูงนี้กันนี้หายไปหมด ไม่รู้ว่าสูญพันธุ์ไปหรือว่ากลัวเราหมดไปแล้ว หนีไปอยู่ต่างที่อื่นหมดแล้ว ฮะ เพื่อนบ้านก็ไม่เห็นมีอะไร ฮะ มีใครอยู่บ้านหรือเปล่านะ ไหนขอเดินเช็คไปดูหน่อย ฮัลโหล มนุษย์ ฮัลโหลแคเรน ฮะ ฮะ เงียบกริบไม่มีใคร ไปดีกว่า วิเราเจอไก่ด้วย เดี๋ยวจะจับไก่มาย่างกินดีนะ ฮะ ใครมาทิ้งอะไรขาวๆนี่ โอ้ ต้นตำแยแมวเปียบ ไปดีกว่า นี่นี่เจอรากตำแย กินหน่อย อืม อุ้ยของชอบเลยมับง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 ับกำงับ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 กำงับ อืมโอ้อร่อยมาก ชอบชอบงับงับงับ ฮี่แอบมาถอดต้นแย่ไว้ตรงนี้นะเนี่ย งับงับงับ อืมงับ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  งับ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 อืม งับงับงับอืม แซ่บแซ่บ ละอีกละไปดีกว่า อืมอืม วิยาด้วยแต่กิน ขอสักคำแล้วกัน งับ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  งับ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  อีก ไดโนเสาร์อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ยาเขียวเต็มเลย ผมรับสักหน่อยแล้วกัน อืมกินอย่างกับเราเป็นวัวเลยแฮะ งับงับ งับแซ่บแซ่บแซ่บอืม อืมอืมอืมหญ้าแถวนี้มันอร่อยเหลือเกินแซ่บแซ่บอืม ไปดีกว่าวุบ โอ้ เอ๊ะทางบ้านมีอะไรหรือเปล่า เช็คดูหน่อยสิ อืม นี่ต้องลงไปดูว้า Hello Thailand อืม รู้สึกว่าเราจะ ง่วงๆละ นี่เราต้องหาที่นอนก่อนมนุษย์ ตรงไหนดีนะ เฮ้ย รู้สึกว่าตรงนี้จะเหมาะ นี่แหละ ตายรถนี่แหละอืมโอ้ กลางดีเลย บรรยากาศน่านอน อืม เราขอพักหน่อยของเงียบตรงนี้ก่อนนะนุช บ๊ายบาย